สวัสดีครับการต่อสู้ของยูเครนมาวันนี้ 945 วันแล้วแอดมินเป็นคนที่ต่อต้านการลุกรานยูเครนของรัสเซียไม่ยอมรับการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารของรัสเซียแอดมินมองว่ารัสเซียไร้อารยธรรมที่อ้างเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นพยายามที่จะให้คนอื่นยอมรับแต่มันยอมรับไม่ได้ในสัญชาตญาณตอนแรกแอดมินคิดว่ารัสเซียจะไม่บุกเพราะวิเคราะห์ว่ามันไม่ง่ายปูตินสมองเพชรน่าจะใช้สมองเพชรเล่นเกมประชามติในดอนบัสมากกว่านะครับเพราะว่าจะไม่เสียกำลังด้วยและยูเครนปกครองดอนบัสไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมายแล้วฟ้องศาลโลกให้ไต่สวนได้เพราะว่ายูเครนไม่มีอำนาจปกครองในดอนบัสและการพัฒนาส่วนมากมาจากรัสเซียและมีข้อตกลงมินห้ามยูเครนโจมตีดอนบัสอยู่แล้ว ต้องอธิบายแบบนี้มันมีเรื่องราวมาก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุกยูเครนว่าดอนบัสต้องการแยกไปอยู่กับรัสเซียทำให้แอดมินวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะไม่บุกยูเครนเมื่อดูจากเหตุผลแล้วเพราะว่าสหรัฐกับอังกฤษส่ง chaplain ให้กับยูเครนฝึกทหารยูเครนไว้รอแล้วหลังจากที่ปะทะกันที่ไครเมียถ้ารัสเซียบุกรอวันเจ็บแอดมินวิเคราะห์ไว้แบบนั้นโดยใช้สมองของมนุษย์ธรรมดาปกติไปต่อสู้ทำประชามติดีกว่าเหมือนกับที่ไครเมียพอมีประชามติปุ๊บก็ใช้อ้างได้แต่ว่าปูตินสมองเพชรสั่งบุกกรุงเคียฟตั้งขบวนรถแห่ยาว 70-80 กิโลเมตรกองเชียร์รัสเซียก็พากันดีใจชัยโยโห่ร้องทั้งๆที่นั่นคือความมุทะลุความสูญเสียรออยู่นะครับ ขนาดแอดมินไม่ได้อยู่ในสนามรบแค่หาข้อมูลตามเว็บไซต์ทั่วไปยังไปเจอเรื่องสหรัฐส่งเสนาธิการมาวางแผนตั้งรับให้กับยูเครนโดยเฉพาะกรุงเคียฟวางระบบไว้หมดแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเสนาธิการรัสเซียไม่รู้หรือว่าอย่างไรก็อย่างที่เราเห็นอย่าหาว่าซ้ำเติมขบวนรถแห่เละเทะเข้าไปโดนทุบต้องหนีอย่างหมดสภาพและก็ยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ขอย้ำว่าสู้กันมา2ปีกว่าแล้ว2ปี8เดือนกว่าๆสมองเพชรของปูตินเริ่มไม่เหมือนที่คิดในระหว่างการต่อสู้เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายแอดมินเล่าเรื่องข้อจำกัดกติกาไปเยอะแยะเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปนะครับไม่ได้มาอวยสร้างข่าวให้น่าตื่นเต้นสุดท้ายแล้วกติกาข้อจำกัดมันก็มีอยู่จริง จนมาถึงคราวที่ยูเครนบุกภูมิภาคคุชออกนอกกติกาแล้วช่วยได้ลำบากก็พากันไม่พอใจหาว่าแอดมินไม่เข้าข้างยูเครนแอดมินอยากให้การวิเคราะห์เรื่องการบุกคุชของแอดมินผิดแอดมินจะไม่เสียใจแต่ก็ต้องวิเคราะห์ตามจริงไม่มาอวยยูเครนทีอวยรัสเซียทีโดยที่ไม่มีสาระตอนนี้ยูเครนบุกคุชไปแล้วแล้วก็ไปค้างอยู่ตรงนั้นกำลังที่แบ่งไปจากโดเนตสทำให้ทางโดเนตสต้านรัสเซียไม่อยู่สิ่งที่ยูเครนต้องการในตอนนี้คือให้ตะวันตกอนุญาตใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียเพื่อที่จะรุกต่อในคุชได้ประธานาธิบดีของยูเครนมีการนำเสนอแผนแห่งชัยชนะพูดง่ายๆคือวิธีการเอาชนะรัสเซียไปเสนอต่อประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐถ้าให้คาดการณ์นะครับแผนการก็คือทุ่มกำลังบุกคุชและเข้าไปจ่อหน้าบ้านมอสโก ต่อรองเจรจา ซึ่งแผนนี้ต้องใช้กำลังใช้อาวุธเยอะ และยูเครนต้องการแรงและก็อาวุธจากตะวันตกทั้งหมด แอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าไม่มีใครรับแผนนี้ของยูเครนเพราะว่ามันผิดข้อตกลง และแอดมินบอกว่าสหรัฐไม่เอาด้วยกับเรื่องนี้ อันนี้คือวิเคราะห์ตามจริง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้อุ่นใจคือหลายประเทศมีการประกาศช่วยเหลือยูเครนตามปกติ นั่นก็แสดงว่ามีการมองว่ายูเครนยังสู้ได้ ไม่สนว่าคุสจะเป็นอย่างไร ความหมายคือไปไม่ได้ก็กลับมาสู้แบบเดิมนะครับ ในขณะที่ยูเครนร้องขออาวุธพิสัยไกลมีอยู่ 3 อย่างเหมือนที่แอดมินได้บอกไป ATAC Storm Shadow Scalp EG สหรัฐกับอังกฤษไม่อนุญาต เพราะมองว่าไม่มีประโยชน์อะไร ความเป็นไปได้การใช้งาน แอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันไม่ง่าย สหรัฐช่วยเหลือยูเครนล่าสุด 375 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 12,375 ล้านบาท เป็นการทยอยให้อยู่แล้ว ก็เป็นยุทโธปกรณ์เดิมๆที่เคยส่งให้ ซึ่งไม่เอื้อให้ยูเครนเอาไปบุกคุสได้ แต่ล่าสุดมีเรื่องให้ยูเครนต้องดีใจกันทั้งประเทศ งวดนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันว่าจะส่ง AGM-154 Joint Standoff Weapon หรือว่า JSOW ให้กับยูเครนถือว่าผิดคาดไม่คิดมาก่อนว่าจะให้ แต่แอดมินมองว่าสหรัฐต้องการทดสอบการใช้งาน F16 เพราะว่า JSOW เอามาติดกับ F16 อธิบายเพิ่มเติม AGM-154 JSOW เป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยทำการปล่อยในระดับต่ำอยู่ที่ 22 กิโลเมตร ปล่อยในระดับสูงอยู่ที่ 130 กิโลเมตร มันไม่ได้ไกลมาก แต่มันถือว่าเป็นอาวุธพิสัยไกลพอประมาณมีความแม่น อันนี้ถ้าใครจำได้ สหรัฐก่อนหน้านี้มีข่าวกำลังพิจารณา JASSM ให้กับยูเครน ถามว่า JASSM กับ JSOW อันไหนดีกว่ากัน JASSM ใหญ่กว่าเยอะ JASSM มีระยะ 370 กิโลเมตร ไกลกว่า JSOW ที่มีระยะ 130 กิโลเมตร ปัญหาก็คือพิสัยที่มันเกิน 300 กิโลเมตร JASSM ส่งให้กับยูเครนไม่ได้ จึงเปลี่ยนมาเป็น JSOW ที่มีระยะ 130 กิโลเมตรแทน อันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับ มันไม่ผิดข้อตกลงด้วย JSOW ลูกละประมาณ 9,300,000 บาท JASSM ลูกละ 23 ล้านบาท Storm Shadow 83 ล้านบาท การส่ง JSOW ให้กับยูเครนนั้นเท่ากับว่ายังไม่อนุมัติ JASSM เรื่องนี้แอดมินบอกไปแล้วว่ามันยากนะครับที่สหรัฐจะให้ JASSM กับยูเครนพูดแบบวิเคราะห์ บางคนก็บอกว่าสหรัฐอนุมัติ JASSM ให้กับยูเครนไปแล้ว จริงๆแล้วยังไม่อนุมัตินะครับ ต้องพูดตามจริง เอาความน่าสนใจอย่างเดียวไม่ได้ แน่นอน JSOW ใช้กับ F16 ตอนนี้ยูเครนก็ยังใช้ F16 ในแนวหน้าไม่ได้ ความจริงเป็นแบบนั้น เอาภาพจากเกมมา แล้วมาบอกว่า F16 ไปรบแนวหน้าไม่ได้นะครับ เอาตามจริง จริงๆแอดมินได้วิเคราะห์ F16 ไว้ล่วงหน้า ว่าจะเจอปัญหาอะไรในยูเครนบ้าง อันนี้ถ้าใครติดตามก็จะรู้ และมันก็ไม่ได้เกินกว่าที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ แต่อย่างไรก็ตามยูเครนต้องหาทางใช้ F16 ให้ได้ ตอนนี้ยูเครนมี F16 6 ลำ เพราะว่ามีนักบิน 6 คน ร่วงไปแล้ว 1 เหลือ 5 ลำ ปัญหาก็คือเรื่องสนามบินนั่นเอง รัสเซียรู้หมดว่ายูเครนมีสนามบินตรงไหนใกล้แนวหน้า พร้อมที่จะโจมตี จึงยากสำหรับ F16 แต่คงมีการหาทางแก้ไขไว้แล้ว ไม่รีบร้อนในตอนนี้ สหรัฐมีแผนที่จะฝึกนักบินยูเครนให้บิน F16 อีก 18 คนในปีหน้า ยังไม่รวมกิฟเพนกับมิราจ 2000-5 อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ AGM-154 JSOW ที่สหรัฐจะให้กับยูเครนไม่ได้รายงานจำนวนว่าจะให้เท่าไหร่ แต่คงไม่มากนัก 20-30 ลูกเห็นจะได้ มันจะเปลี่ยนเกมได้ไหม ขึ้นอยู่กับยูเครนว่าจะใช้ F16 ได้ไหม จุดมุ่งหมายของตะวันตกคือ ให้ยูเครนใช้เครื่องบินในประเทศ จัดการรัสเซียไม่ให้รัสเซียรุกคืบ พยายามทำลายระบบป้องกันของรัสเซีย จริงๆก็ทำลายได้เยอะแล้ว แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสนามบินเพราะรัสเซียแก้เกมนะครับ โดยการใช้อิสกันเดอร์โจมตีสนามบินใกล้แนวหน้า จึงทำให้ยูเครนใช้เครื่องบินได้ยาก มิก 29 ก็ใช้ได้แบบไม่เต็มที่ ส่วนรัสเซียไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซู 34 กับแฟบ 3000 ก็ไปไม่ถึงไหน ซู 57 แล้วใหญ่ไม่กล้าบิน แต่ว่ากองเชียร์กล้าพูด เราก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แค่ติดตามความเป็นไป รอดูผลงาน AGM-154 JSOW อันนี้ก็คือเข้าไปดูสื่อของสหรัฐออกเสียงมาแล้ว ถ้าใครจะพูดว่า JSOW ก็ไม่ผิดนะครับ F16 กับ JSOW จะสั่งสอนรัสเซียได้ดีขนาดไหน ถ้าผลงานดีอาจจะได้JASSMก็เป็นไปได้ ส่วน jsow ของจีนไม่เกี่ยวในงานนี้นะครับ